สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวจะมาแจ้งนะครับ ท่านผู้ติดตามทุกท่าน และก็ท่านผู้รับชมทุกท่าน รวมถึงลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งซื้อขลุ่ยจากผมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ การ การขายหรือว่าการสั่งทำสินค้านะครับ แต่ว่าต้องต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ไม่มีเจตนาที่จะ นำมาประจานหรือ ไม่มีเจตนาที่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นะครับ แต่อย่างใดแล้วก็ ไม่ได้มีความโกรธนะครับ ไม่ได้มีความไม่พอใจแต่ประการใดเลยนะครับ คือ งานเนี่ยเรื่องของงานเนี่ย ได้ถูกเคลียร์ไปแล้วนะครับ ได้ถูกทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับ ก็ กล่องนี้นะครับ เป็นขลุ่ยชุด ที่ผมส่งไปเป็นขลุ่ยไม้นะครับขลุ่ยไม้กระพี้เขาควาย ที่ผมรับออเดอร์งานสั่งทำนะครับ โดยมีรูปงานดิบตัวอย่างนะ ให้ชม แล้วก็จะทำตามที่ลูกค้าสั่งมาว่าใครเอาเราไหนเราไหนเราไหนนะครับ ในกล่องนี้มีสองเรานะครับ รอบส่งตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาครับ ส่งไปนะครับ แล้วก็ เป็นการสั่งโดย ทำข้อตกลงกันนะครับทำข้อตกลงกันว่า จะขอ อาจ่ายแบบจ่ายตามมาทำให้ก่อน แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้บอกส่งแต่รอบส่งนะเวลาการเคลียร์งานนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าด้วยความไว้ใจนะครับ ด้วยความ มั่นใจ นะครับ แล้วก็เป็นการโทรมาสั่ง ซึ่งมันไม่ได้แชทอย่างเดียว เป็นการโทรเพื่อเพิ่มความยืนยัน เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวผมเองนะครับ โดยกฎเหล็กเนี่ย กฎหลักเลยผมจะไม่ขายงาน สั่งทำโดยการไม่โอนเงิน โอนครึ่งเดียวผมก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหานี้มาเยอะมากนะครับ ปรากฏว่าเรานี้ ของไปถึงนะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะวันเดียวนะครับ ถึงเลยก็อาจจะถึงวันที่สองประมาณนี้ฮะ ก็ปรากฏว่า ไม่ได้ชำระนะครับ ไม่ได้ชำระก็คือไม่ได้จ่าย ก็คือมีการทักถามมาอยู่ว่าตกลงจะเอายังไงดีขอเลื่อนจ่ายไปเป็นอีก สิบวันยี่สิบวันได้ไหม ซึ่งโอ้ตรงตรงนี้ ถามว่าผมร้อนเงินไหมต้องจ่ายทันทีไหมครับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าการหมุนเวียนมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ คือถ้าร้อนเงินถ้าต้องการเงินจริงๆ ผมจะไม่ส่งให้ไปเลยนะครับ ผมดีใจด้วยซ้ำที่ที่รักงานผมนะครับ แต่ ด้วยการ เราเห็นว่าคุณค่างานของเรา มันไม่มีเลยสักนิดเลยหรือมันมีแค่นิดเดียวเลยหรือนะครับ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลประการอื่นที่กล่าวออกมานะครับกล่าวออกมาว่า ไปซื้ออันนั้นมาเท่านั้นเท่านี้แล้วนะครับหรือว่าซื้อขลุ่ยช่างนั้นช่างนี้มา ราคาอย่างนี้เท่านี้เท่านี้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมขอคืนทันทีงั้นคืนมาเลย ผมของานคืนเองนะครับขอคืน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเหตุผล คลิปนี้เนี่ยหลักๆเลยคือผม ไม่ขายงาน สั่งทำโดยการไม่จ่ายเงินนะครับ ก็ให้ทำความเข้าใจกันบางคนจะจ่าย กลัวผมโกงกลัวผมไม่ส่งผมไม่มีโกงนะครับไม่มีโกงใครเลยแม้แต่คนเดียวนะครับกำหนดส่งก็ไม่ ไม่ได้เลยเถิดอะไรไปไม่เคยมีประวัติอย่างนั้นนะครับ และเหตุผลเดียวที่ผมให้จ่ายก่อนเพราะอย่างนี้ครับ ยังไม่รวมพวกคีซีนะครับขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดพวกเนี้ยที่ เก็บปลายทางได้ไหมครับไม่สะดวกครับผมส่งปลายทางเนี่ยโดนพัสดุตีกลับเยอะมากแต่ไม่เคยนำมาออกสื่ออย่างนี้นะครับ พัสดุตีกลับเยอะมากเดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกล่องสภาพใหม่ๆนะครับสภาพ ก็ประมาณนี้เลยแต่ เห็นไหมครับ คือตอนผมแพ็คไปมันไม่ได้เป็นสภาพนี้นะครับ ผมแพ็คไปผมจะแพ็คกันกระแทกในอย่างแน่นเลยนะครับแต่พอเรากลับมามันเป็นสภาพอย่างนี้ซึ่งมันเป็นขุยไม้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับยังไม่ได้แกะนะครับงานยังไม่ได้แกะ ผมจะให้ ทุกท่านได้ได้รับทราบถึงปัญหาและเหตุผลนะครับว่าทำไม ทำไมผมถึง ไม่ไม่ยอมขายหรือว่าเวลาสั่งทำสั่งทำถ้าพร้อมส่ง แจ้งมานะไม่มีปัญหาครับ โดยทั่วไปมีครับ ส่วนมาก ถ้าค่าเฉลี่ยสิบคนก็ผมโดนไปเก้านะครับที่ชัวร์จริงๆมีคนเดียว ส่วนมากขนาดมัดจำแล้วนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า เวลา สั่งงานเนี่ยจะมีการแจ้งตัวอย่างแจ้งประเภทเป็นอย่างดีครับแจ้งแจ้งไปหมดเลย แล้วพอสั่งทำปุ๊บเนี่ย ได้สักครึ่งเดือนงานก็ขึ้นไปหมดแล้วขอเปลี่ยนไม้ได้ไหม ขอเปลี่ยนสีได้ไหม ขอ เปลี่ยนคีย์ได้ไหมนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้งานสั่งทำ เหมือนเราทำบ้านเขาทำไปขึ้นโครงหมดแล้วขอเปลี่ยนแบบได้ไหมเขาก็ต้องทุบทิ้ง นะครับความเสียหายก็ต้องมีหลายด้านนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลย กล่องลักษณะอย่างนี้ นี่ครับคือตัวงานนะฮะ ตัวงานเนี่ยตอนส่งไปเนี่ย จะใส่ ถุง นะครับ ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับแล้วก็พันบับเบิ้ลนะครับตัวนี้ถุงเราเนี่ยถูก ถูกแยกออก นะครับ ถูกแยกออกมา เดี๋ยวเรามาดูตัวงาน ก็คือสภาพถามว่าใหม่ไหมก็ก็ใหม่เหมือนเดิมเพราะมันกลับมาตารางโน้ตก็ยังมีเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเหตุผลที่ผมได้รับเนี่ย คือเหตุผลอะไรกล่องทิ้งไว้ก่อน นี่ครับ งานมันไม่สมควรที่จะอยู่ในสภาพอย่างนี้เห็นไหมครับ คือเวลาผมขายเนี่ยผมส่งไปเนี่ย ผมทำงานเรียบร้อยมากนะเรียบร้อย ลูกค้าทุกท่านที่ได้งานผมไปนะงานผมจะเรียบร้อยมากนะครับ นี่เราออกไปนี่ห่อแค่นี้มันป้องกันอะไรไม่ได้ ป้องกันไม่ได้จริงๆนะครับแต่ตัวงานก็ยังเหมือนเดิมครับสวยกริบเหมือนเดิมคือ มันแค่อาทิตย์เดียวนะฮะ นี่มาถึงวันนี้มันมาเลย แค่อาทิตย์เดียวอันนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ โดยธรรมชาติของไม้กระพี้เขาควายจะมีกลิ่นกลิ่นโคลนสาบควายแต่เราเนี้ย ชุดเนี้ยคือมันไม่มาก มันแค่เป็นเป็นกลิ่น ของไม้ซึ่งไม้แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นประดู่ชิงชัน หรือไม้ประเภทใดๆก็ตามเนี่ยครับ เขาจะมีกลิ่นนะครับจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ไม้สักก็มีกลิ่นไม้สัก นะครับเห็นไหมครับตัวผู้นี่พลุงพลังไปหมดเลยฮะ เนี่ย มันเป็นสาเหตุหลักๆที่เราเราต้องแจ้งลูกค้าด้วยว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ ไม่ยอม เรียกว่าไม่ยอม ให้ลูกค้าสั่งโดยที่ ใช้ศักดิ์ศรีหรือใช้อะไรตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความเป็นผู้ใหญ่ อะไรก็ตามนะครับมาสั่งเพราะว่า มันเป็นผลกระทบ มาแล้วเมื่อสองปีก่อนนะสองปีก่อนเนี่ยผมเคยโดนเนี่ยสั่ง ไม้แพงๆนั่นเลยครับไม้งิ้วดำนะครับเลี่ยมทองเหลืองข้างบนอย่างนั้นข้างล่างอย่างนี้คีนี้ ไม้มะขามโป่งฟ้านะครับ ไม่ต้องเลี่ยมทำคีนี้คีนี้อย่างนี้ ไม้ชิงชันเลี่ยมตัวนี้ตัวนี้นะครับสรุปก็ประมาณ สามสิบกว่าเรานะครับรับออเดอร์ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ แล้วจะทำเป็นเซตเป็นชุดนะครับราคาแพงที่สุดก็อยู่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท นะครับสุดท้าย วันแจ้งรีวิวนะครับเพราะว่าผมจะไม่มีการอ๋องานถึงนี้แล้วนะนี่เพราะมันเยอะนะครับวันที่ผมแจ้งรีวิวเนี่ย โทรแจ้งรีวิว อ่าจะส่งส่งข้อความไปทางช่องทางนะครับทาง ไลน์ ทาง Facebook ทางรูปผมจะถ่ายรูปอยู่ประมาณ สี่ห้า ภาพนะครับมุมต่างๆมุมอย่างนี้อย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างนะครับแบบนี้บ้าง ถ่ายส่งไปให้พร้อมคลิป คลิปแล้ว เราละคลิปเราละคลิปเราคลิปส่งไปให้นะครับปรากฏว่าผมเจอแจ็คพอตนะครับเมื่อสองปีก่อน ลูกค้าทั้งหมด ยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดเลยตอนนั้นไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บมัดจำแม้แต่บาทเดียว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณยี่สิบสองเจ้า สามสิบกว่าเรานะครับรวมเป็นมูลค่าขลุ่ยชุดนั้นเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าบาท ถามว่าการลงทุนเนี่ย มันมีความเสียหายไหมเสียหาย ขลุ่ยเนี่ยครับ คีย์ที่ท่านสั่งทำรูปแบบที่ท่านสั่งทำคนอื่นไม่อยากได้อันนี้ง่ายๆเลยนะครับคนอื่นไม่ได้ไม่ไม่อยากได้แบบนั้นเช่นบางเราก็ราคาสูงเกินไป บางเราราคาต่ำไม่สูงแต่ไม่ใช่คีย์ที่เขาต้องการ อันนี้คือหัวใจของการสั่งทำงานมีสองประเภทงานโพสต์ลงขายเลยกับงานสั่งทำงานสั่งทำเนี่ยคนที่จะมาชอบเหมือนเราเนี่ย น้อยนะครับมีแต่อาจจะน้อย อันนี้เป็นชุดที่งานที่ผมให้ตีกลับนะครับให้ตีกลับเลยตีกลับทันทีเลย แต่ถามว่า งานมีความสึกหรอไหมงานใหม่ครับใหม่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับใหม่ แต่เพียงแต่มีเหตุผลหลายประการอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ งานสั่งทำไม่ควรจะ ไม่ควรจะไม่พร้อมแล้วสั่งนะครับเราต้องพร้อมเพราะว่า อย่างเหตุผลเนี่ยบางอย่างเนี่ยเอาไปซื้ออันนั้นแล้วซึ่งเป็นเครื่องดนตรี ซึ่งคุณก็ซื้อได้ นะครับคุณก็ซื้อได้แต่ถามว่าอย่างเงี้ยมีผลกระทบอะไรกับผมมากไหม เมื่อกี้พูดในเรื่องของไอ้เจ็ดหมื่นนั้นไม่ไม่จบนะครับถามว่าผมแก้ไขปัญหากับมันยังไงผมก็เอามาขาย ขายถูกนะครับคือแทบจะไม่ได้กำไรเลยแทบจะไม่มีกำไรเลย ขายทั้งหมดเลยใช้เวลาเดือนกว่าหมดเกลี้ยงเลยฮะไม่เหลือ ก็คือ เฉียดทุนเฉียดทุนเลยแทบจะไม่มีกำไรเลยเพื่อจะระบายของออกนะครับงั้นลูกค้าไม่ซื้อ นะครับแต่ชุดนี้เนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยอย่างงานทำออกมาเนี่ยอันนี้มันเป็นคีย์ที่ยอดนิยมด้วย B flat C ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมก็ลงขายต่อใครสนใจก็สอบถามมาได้เดี๋ยวผมทำรีวิวให้นะครับทำรีวิวให้แยกเลยนะครับทำรีวิวให้ใครจะรับเป็นชุดก็ได้ใครจะรับเราเดียวก็สุดแล้วแต่แต่ถ้ารับเป็นชุดอ่ะอันนี้นะครับเอาไม้ท่อนเดียวกันไม้ท่อนเดียวกันหมายถึง ท่อนสี่นิ้วนะผ่าครึ่ง ได้ไม้ลายเดียวกันนะครับได้ไม้ที่โทนสีใกล้เคียงกันประมาณนี้แต่ว่าน่าจะเป็นท่อนใหญ่กว่านี้ก็คือเป็นไม้ในท่อนเดียวกันเลยได้ลาย ลายที่สีที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับอันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ แล้วก็ท่านใดก็ตามที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับจริงๆคลิปนี้เป็นการชี้แจงเรื่องทำไมสั่งขลุ่ยผมต้องจ่ายเงินก่อน นะครับเพราะผมมีมาตรฐาน แล้วก็ ตรงต่อเวลานะครับมีมาตรฐานในการจัดส่งมีมาตรฐานในการแพ็ค แต่เวลาของถูกส่งกลับไปเนี่ยนะครับ ส่งกลับคืนมามาตรฐานเดิมมันไม่มี ซึ่งถ้ามีการกระทบ กันเกิดขึ้นอาจจะแตกหรือร้าวหรือเป็นรอยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขลุ่ยไม้เนี่ยต้องมีความระมัดระวังในการจัดส่งสูงสูงมากนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะสั่งซื้องานผมนะครับ ขอให้พร้อม ท่านพร้อมที่อยากจะได้จริงๆ งานสั่งทำเนี่ย มันไม่เหมือนงานที่มีขายเลยนะครับ และขลุ่ยไม้เป็นขลุ่ยที่มีราคา เป็นขลุ่ยที่มีราคาเนี่ยเวลาทำก็ต้องใช้เวลานาน แล้วเวลาเรามาสั่งเนี่ยอย่างสองเราเนี่ยสมมติว่าเราทำแทรกไป แล้วสุดท้ายเนี่ยค่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยแทนที่จะได้เงินละ สามพันสามร้อย นะครับ ค่าเป็นศูนย์ไม่ได้สักบาท ค่าส่งไป ก็เสียเงินนะครับ ค่า packing ค่าอุปกรณ์ต่างๆ ค่าทำคลิปนะครับ ผมต้องมานั่งทำคลิป สอง สองคลิปนะครับ แล้วต้องทำรูปถ่ายรูปอะไรต่างๆ นานามากมาย นะครับ เสียเวลา เสียเงิน นะครับ เสีย เสียมีแต่เสียก็ไม่มีได้นะครับ มีแต่เสียเลย ใครที่จะซื้อต้องอยากได้งานผมจริงๆ แล้ว ศึกษาตัวผมศึกษาประวัติผมก่อนที่จะมาสั่งซื้อ เพราะงานสั่งซื้อเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องมั่นใจ อย่างเป็นที่สุด ไม่ใช่มั่นใจปานกลาง มั่นใจอย่างเป็นที่สุดในตัวบุคคล ว่าหนึ่งขลุ่ยบรรเลงเนี่ยมันจะไม่โกงแน่นอน และขลุ่ยของหนึ่งขลุ่ยบรรเลงเนี่ย มันเป็นขลุ่ยที่คุณภาพประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าคุณภาพสุดยอดหรือไม่มีใครเทียบเท่าอันนั้นอย่าไปพูดนะครับ ต้องมั่นใจและเข้าใจว่าคุณภาพของหนึ่งขลุ่ยบรรเลงเนี่ยมันประมาณนี้อย่างเรื่องเสียงสูงเนี่ย นะครับ อย่างเรื่องเสียงสูงเนี่ยอันนี้เราไม่ถนัดนะ นะครับ ต้องมั่นใจแล้วว่า ขลุ่ยของเขาเนี่ยขึ้นได้อย่างนี้ นะครับ ขลุ่ยเขาสามารถขึ้นได้ลมเขาประมาณนี้ ไม่ใช่พอสั่งไปปุ๊บทำไมลมเป็นอย่างนี้ทำไมลมเป็นอย่างนั้น อันนี้ความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งในตัวของผู้ขายก็คือผมเอง สองนะครับ ความรู้ในเรื่องไม้ชนิดนั้นๆที่เราจะสั่ง อย่างเช่นไม้กระพี้เขาควายเนี่ย ผู้ที่จะสั่งทำงานเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับ ในอาจจะไม่มากเพราะมีผู้เป่าไม้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีขลุ่ยไม้เป็นสิบเรายี่สิบเราเนี่ยอย่างอย่างเจ้านี้เนี่ย นะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่ไม่รู้เลยว่าขลุ่ยไม้กระพี้เขาควาย มีกลิ่น นะครับ แต่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นเน่า นะครับ จะเป็นกลิ่นในลักษณะของคล้ายๆกลิ่นโคลนสาบควายนะครับ ซึ่งถ้าใครอยู่บ้านนอกเนี่ยใครเคยเลี้ยงควาย หรือใครเคยไปเที่ยวในฟาร์มที่เขามีควาย กลิ่นควายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะมันนอนโคลนตมใช่ไหมครับ ไม้ชนิดนี้ก็เหมือนกันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้เหม็นแบบเหม็นเน่า ไม้ที่เหม็นเน่านะคือไม้ดำดงนะครับ ไม้ดำดงเนี่ย แรกๆอาจจะไม่มีกลิ่นพอใช้ไปใช้ไปสักพักเนี่ยได้รับน้ำลายแล้วอะไรเนี่ยกลิ่นจะกลิ่นตุกลิ่นเน่าเลยอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆที่เป็นสาเหตุที่ผมไม่ขายขลุ่ยไม้ดำดงเลย นะครับ ไม่ขายเลยเพราะว่าเคย ขายครั้งหนึ่งนะฮะแล้วมันมีกลิ่นมีกลิ่นตอนหลังที่ลูกค้ารับไปแล้วหกเดือนแจ้งมาแล้วส่งกลับมามาดูว่ามันคือกลิ่นเหม็นเน่า นะครับแต่คนก็ยังนิยมกันเพราะมันสีดำก็ยังชอบกัน อันนี้เหตุผลหลักคือเปิดมาปุ๊บมันเหม็นกลิ่น เลยไม่เอา นะครับก็ได้รับผลกระทบผมก็คือเสียเวลานั่นเองนะครับถามว่าขายได้ไหมขลุ่ยผมเนี่ยบอกตามตรงนะครับบอกตามตรงอันนี้ไม่ใช่เป็นการโอ้อวดอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อให้เป็นขลุ่ยเก่าที่ผมใช้งานมาแล้ว หกเจ็ด ปีก็ไม่เหลือนะครับ ลงขายไม่เหลือนะครับขลุ่ยที่ผมใช้เนี่ยปัจจุบันถ้าผมมาเนี่ยผมใช้แล้วนะผมจะขาย ไม่มีทางเหลือนะครับและจะนับภาษาอะไรกับขลุ่ยใหม่นะครับทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ทำไม่ทันครับทำไม่ทันและที่มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของการคืนหรือการ ไม่ชำระค่าขลุ่ยเนี่ยภายหลังเนี่ยตามตกลงกันเนี่ย ผมไม่ได้ติดใจเพราะว่าเราเป็นพ่อค้าเราก็ต้องมีบ้างมีได้บ้างมีเสียบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าอย่างผมแจ้งทุกท่านเนี่ยผมทำเป็นระบบการค้าพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นปกติของการค้าอยู่แล้วนะครับซึ่ง ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องพวกนั้นมากแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมฟัง แล้วผมรู้สึกอันนี้คือการโทรนะไม่ไม่ได้พิมพ์กันนะครับ ผมมีความรู้สึกนิดหนึ่งว่า ได้ซื้อขลุ่ยของช่างจุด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 มาแล้ว หรือ มีแล้ว จำนวนยี่สิบกว่าเหลาของช่างนี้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 ซึ่ง ขลุ่ยเขา ไม่ได้เป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้นี่ผมมีความรู้สึกแล้วก็ถามว่าการคืนขลุ่ยของผมครั้งนี้เนี่ย นะครับ จะ เป็นอะไรไหมมีผลกระทบอะไรไหมนะครับผมบอกเลยนะครับต่อไปนะครับต่อให้มาสั่งซื้อขลุ่ยผมเนี่ย นะครับเราละหมื่นผมก็ไม่ขายนะครับผมขายพันห้าเนี่ยขอซื้อหมื่นหนึ่งผมก็ไม่ขายนะครับ อันนี้คือสิทธิที่บุคคลพึงจะกระทำนะครับสิทธิที่ท่านไม่พึงพอใจในงานของผมท่านขอคืนหรือท่านขอจะไม่จ่ายหรืออะไรก็ตามเป็นสิทธิของท่านนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะ ตอบคำถามอย่างไร ที่จะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับที่จะมีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ มากที่สุดที่ผมพึงจะกระทำได้ผมก็ทำไปแล้วนะครับแต่ในเรื่องของการทำคลิปนี้นะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วไม่ได้พูดพิงกระทบอะไรเป็นอย่างใดแต่ผมขอนะครับใช้สิทธิ์ในความรู้สึกของผมเนี่ย พูดให้ทุกท่านได้รับชมบ้างนะครับได้รับฟังบ้าง ดีกว่ามันเงียบมันเงียบครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งการนำขลุ่ยของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับช่างนั้นช่างนี้คนนั้นคนนี้นะครับ มันมีมาเยอะแล้วครับมันจนจะเก็บไว้ไม่ไหวละมันบ่อยมากตอนครั้งไปเชียงรายเมื่อปีก่อนก็มีครั้งหนึ่งนะครับสั่งขลุ่ยผมไปจะเอาไปประกวด แล้วบอกว่า มีคนเนี้ย ช่างคนนี้หรือคนเนี้ยบอกมาว่า ขลุ่ยผมมันเพี้ยน มันเป่าเข้าไม่ได้มันสู้ขลุ่ยของช่างนั้นไม่ได้ อันนี้มันมีอย่างนี้มาจริงๆนะครับมีอย่างนี้มาจริงๆตัวช่างเองเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับ เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับแต่มันเป็นการยกตนข่มท่านก็ดีเป็นการพูดจาให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจก็ดีแต่ผมบอกเลยมันไม่ไม่ได้เป็นผลอะไรกับผมหรอกครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยขลุ่ยผมขายดีมากนะครับขายดีมากๆแล้วท่านใดที่เก็บขลุ่ยผมไว้นะ ท่านจำไว้เลยนะ เก็บขลุ่ยผมไว้ให้ดีนะครับ ผมผมไม่ได้พูดจาแบบโอ้อวด นะครับสักวันหนึ่งถ้าผมสามารถประสบผลสำเร็จในช่องทางที่ ผมจะทำได้แล้วก็ตาม ความปรารถนาที่ผมอยากจะมีจะเป็นนะครับ ขลุ่ยที่ทุกท่านมีจะเป็นขลุ่ยที่มีค่าทั้งหมด นะครับเป็นขลุ่ยที่มีค่าทั้งหมดเลย นะครับเป็นขลุ่ยที่คู่ควรที่จะ หยิบยกเอามาอวด อ้างกับสังคมได้นะครับอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับส่วนวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกทีอย่างกับโลโก้บางคนสั่งขลุ่ยผมไปนะดึงโลโก้ออกดึงโลโก้ออกนะครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าท่าน ร้อนเงินขึ้นมาอ่ะท่านต้องการที่ใช้เงินขึ้นมา ถ้าโพสต์ขาย ขลุ่ยจากหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ ไม่มีโลโก้ผมไม่รับรองให้นะครับต่อให้ซื้อจากผมไปผมก็ไม่รับรองให้แล้วก็ คนซื้อนะครับ คนซื้อก็ เขาก็คงจะไม่เชื่อนะครับโลโก้เนี่ยถ้าเก็บถนอมดีสิบปีผมคิดว่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะมันไม่น่าจะหลุดมันเป็น พี พี วัสดุกันน้ำนะครับแล้วก็ มีตัวอย่างเมื่อเร็วนี้น้องมหาลัยทางภาคใต้นะฮะ สั่งขลุ่ยผมไปนะเป็นขลุ่ยโปรวันเกิดราคา หนึ่งพัน รวมส่งแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะเอาไปเป่างานงานเดียวได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่าอยากอัปเกรดใหม่ขอให้ผมขายให้ผมขาย หนึ่งพันเก้าร้อย นะนะครับลงชั่วโมงเดียวไปเลยเรียบร้อยนะฮะ มันจะประมาณนี้เลยมันจะไม่มีขาดทุนหรอกฮะไม่มีเท่าทุนไม่มีขาดทุนนะครับขลุ่ย ก็ตัวนี้เป็นงานขัดเคลือบแต่ขายราคาไม่เคลือบด้วยนะครับถ้าแจ้งทุกท่านไว้ประมาณนี้นะครับงาน ไม่ไม่มั่นใจไม่ต้องสั่ง นะครับ ไม่พร้อมก็ไม่ต้องสั่ง หรือถ้าเห็นว่าขลุ่ยที่ไหนดีกว่าให้ไปสั่งที่นั่นครับสั่งที่นั่นได้เลยนะครับ ก็ราคาเนี่ย มันไม่ใช่ราคาเท่าผมนะครับขลุ่ยที่อื่นนะ ไปสั่งที่นั่นเลยแล้วก็ไม่ต้องถามว่าทำไมขลุ่ยของช่างนี้เป็นอย่างนั้นถามบ่อยนะฮะทำไมขลุ่ย ช่างนี้เป็นงั้นแก้ยังไงให้ไปถามคนที่ท่านซื้อ นะครับเขาจะตอบท่านได้เพราะเขาเป็นคนทำนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ มาดิสเครดิตอะไรไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่บอกแม้กระทั่งจังหวัดนะฮะแล้วก็ ตัวขลุ่ย สภาพสมบูรณ์นะครับก็ขอกราบขอบคุณที่ส่งมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับตัวพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทำอันนี้ไปก็ยังอยู่เหมือนเดิมเป็นชนิด ชนิดของ ขลุ่ยที่เขียนไปให้แล้วก็ตามที่จองไม้มาว่าจองไม้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะนะครับ ทำไปให้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดสนใจรับคู่นี้นะครับ แจ้งมา ใน ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรลง Facebook และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ฟังเสียงสักหน่อย B flat ต่อไป C เอาฟังเสียงสักนิดหน่อยเผื่อท่านใดสนใจก็จะได้รับไว้เลยนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้ ตัวงานสวยนะครับ B flat เนี่ยอาจจะมีติดแหบติดอะไรบ้าง แต่ก็คือเสียงเสียงสมบูรณ์ระบบเสียงสมบูรณ์นะครับเป็นขลุ่ยเราโตขนาดสองเรานี่ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ งานสั่งทำต่อไปนี้เด็ดขาด ไม่จ่ายเงินคือ ท่านยังไม่พร้อมจะสั่ง ผมไม่ทำให้นะครับ ทุกชนิดทุกชนิดนะครับ ไม่จ่ายเงินคือไม่ทำครับ คือปัญหาที่ผมเจอเนี่ย นะครับ บางคนเป็นลูกค้าเก่าซื้อมาเป็น หมื่นสองหมื่นก็มีนะครับ ปัญหาเดิมๆเลย ถึงเวลาทำเสร็จไม่เอานะขอเปลี่ยนนะ เป็นปัญหาที่ ต้องแก้ครับ ถ้าไม่งั้นก็ มันจะเป็นปัญหา มีปัญหาแล้วต้องแก้ ก็ถ้ายังไม่พร้อมยังไม่มั่นใจก็ยังไม่สั่งก็ได้ไม่เป็นไรครับ มันจะ ไม่มีความเสียหายไม่เสียความรู้สึกกันไปมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งทุกท่านบอกกล่าวทุกท่านนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิทธิ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ให้โอกาสขอโอกาสให้ผมได้พูดบ้างนะครับ จากเดิมก็รีวิวรีวิวอย่างเดียวโดนด่าโดนอะไรก็เงียบ ทนบ้างตอบบ้างนะครับ ตามภาษามนุษย์ แต่ว่า มันบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราต้องแจ้งกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบไปมากนะครับ ซึ่งรอบนี้เริ่มมีละ สั่ง ไม่จ่าย นะครับ แล้วก็สั่งแล้วแก้ไขเริ่มมีมาหลายรายนะครับ ก็ต้องแจ้งกันนะครับ ส่วนใครที่สั่งแล้วไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขายไป แล้วก็ ผมทำแบ็คลิสต์ไว้นะครับ ซึ่ง อ ขออนุญาตไม่ขายให้อีกต่อไป นะครับ ซึ่งมันมันเป็นสิทธิที่ผมควรจะทำ แล้วก็น่าจะทำตั้งนานแล้ว ก็คือถ้าใครกระทำการเช่นนี้กับผมเนี่ย คือผมไม่ขายให้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกกันตรงๆ ไม่ขายให้อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ เสียสละเวลารับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สั่งซื้อผมด้วยความมั่นใจ นะครับ อย่าง เสมอมาตลอดมาเลยนะครับ ก็ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ